บ่ต้องทอนนะ
โอ้ ขอบคุณครับ
ตัวนี้ก็คือไม่ต้องทอนนะครับ คือให้น้องแล้วก็ช่วยเป็น
ค่ารถกลับบ้าน
อาจจะเป็นค่ารถแท็กซี่ ค่าใช้จ่ายต่าง
ๆ ก็เขาว่าจะเข้าไปเคลียร์เอกสาร 31 นี่แหละครับ
อ๋อ คือบ่โดน ก่อนตรุษจีนได้กลับอีกแล้ว
1 2 ก็น่าจะได้บิน
โอเค โอเค คุณผู้ชมครับ ก็ยินดี ดีใจกับน้องเขาครับ ที่จะได้กลับบ้านแล้วนะครับ ไปตั้งหลักอยู่บ้านเฮาเนาะ
ครับ ไปตั้งหลักก่อน ค่อยไปทางใหม่ นี่มันบ่ไหว 17,000 จะอยู่หยังเนาะ
เทียบบางทีเฮาไปบ้านเฮามีโอกาส ช่องทางหลาย
มีทางอื่นไป
แม่น บ่ต้องทอนนะ
โอ้ ขอบคุณครับ
ตัวนี้ก็คือไม่ต้องทอนนะครับ คือให้น้องแล้วก็ช่วยเป็น
ค่ารถกลับบ้าน
อาจจะเป็นค่ารถแท็กซี่ ค่าใช้จ่ายต่างๆ ค่าข้าว แล้วก็อันนี้เป็นค่าเต็นท์
อ๋อ ครับขอบคุณครับ
นะครับ อันนี้เป็นค่าเต็นท์นะครับ
ครับ จังหวัดสุวรรณภูมิก็พอได้ค่าแท็กซี่ ค่าหยังเข้าไปต่อรถหมอชิต
ดีใจ ดีใจ
บ้านเฮาครับ
เดี๋ยวจะได้กลับมื้อใดก่อน ที่
วันที่ 2 ครับ
2
2 เขาบอกว่าถ้าไม่ 1 ก็ 2 นะ เขาว่าจังซี่ไหม แต่ 31 เนี่ยเขาจะเข้ามารายการฮักเขา
โอเค ดีใจบ่ ดีใจบ่
ดีใจ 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 พอได้กลับบ้าน
ได้เจอน้องครับ โอเคครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ